สวัสดีครับตินะครับ จะมาเล่าเรื่องย่อภาพยนตร์ Animation เรื่อง Hulk where monsters dwell ที่แปลว่าสถานที่ซึ่งมีสัตว์ประหลาดสิงสถิตอยู่ มันเป็นวิดีโอการ์ตูนที่ผลิตโดย Marvel Animation จัดจำหน่ายโดยบริษัท Walt Disney ในประเทศสหรัฐ เข้าฉายปี 2016 กำกับโดย Mitch Shower เป็นเรื่องราวของ Dr. Strange และ The Hulk ที่ต้องต่อสู้กับปีศาจ Nightmare โดยมีทีมผีลืมหลุมในโลกของ Marvel อย่าง Howling commandos ช่วยสนับสนุน ซึ่งประกอบไปด้วย Werewolf Vampire by Night Zombie และ Man-thing ได้รับคะแนนในเว็บ IMDb ไป 5.5 เต็ม 10 ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ในวันฮาโลวีนค่ำคืนหนึ่ง เด็กๆในเมืองนิวยอร์กเข้าไปขอขนมจากบ้านที่มีรูปปั้นแปลกตา โดยเพื่อนๆ ให้เด็กชายใส่ชุดโจรสลัด เป็นตัวแทนของกลุ่ม อยู่ๆรูปปั้นก็หันมามองเขา แต่พอเขาจ้องมันกลับ จากนั้นเขาก็เคาะประตู แล้วถามว่า trick or treat ทันใดนั้น แต่แล้วขนมก็ปลิวเข้าไปในบ้าน ซึ่งมี Dr. Strange สู้กับสัตว์ประหลาดอยู่ทำให้เด็กวิ่งหนีออกมา ส่วนหมอแปลกใช้พลังดึงหมากฝรั่งเข้าปาก เพื่อขังสัตว์ประหลาดไว้ในลูกโป่งที่เขาเป่า แล้วร่ายคาถาจับมันไว้ในห่อกระดาษ ต่อหน้ากลุ่มเด็กที่เข้ามาเอาขนมคืน หมอแปลกเลยเก็บขนม แล้วส่งคืนให้พวกเด็กๆ พร้อมเพิ่มขนมของเขาให้ด้วย แต่สิ่งที่อยู่ข้างหลังเขาทำให้เด็กกลัวจนวิ่งหนี เขาจึงต้องหันไปสู้กับมัน แต่เด็กๆก็ต้องหยุดวิ่ง เพราะเดอะฮัลค์ยืนขวางหน้าไว้ พวกเขาเลยวิ่งกลับไปทางเดิม ซึ่งมันเหมือนการหนีเสือปะจระเข้ พี่เขียวจึงเข้ามาตบสัตว์ประหลาด แล้วพาเด็กๆออกไปจากที่นั่น จากนั้นกลับไปช่วยหมอแปลก ส่วนหมอแปลกขอให้พี่เขียวช่วยจับพวกมันไว้ โดยไม่ฆ่าพวกมัน ท่ามกลางเสียงเชียร์ของเด็กๆ แต่ในระหว่างต่อสู้ พี่เขียวกลับหลับได้หน้าตาเฉย แล้วคืนร่างเป็นบรูซแบนเนอร์ หมอแปลกจึงเป็นคนปิดเกมแทน แล้วจับพวกมันไว้ในแซงตัมแซงทอรัม จากนั้นหมอแปลกก็ร่ายคาถาเพื่อคุยกับดวงจิตของบรูซ เนื่องจากร่างจริงของเขากำลังหลับอยู่ แต่บรูซไม่อยากจะเชื่อ เพราะเขารับรู้ได้ทุกอย่าง หมอแปลกจึงกล่าวว่า นี่คือเวทมนต์ บรูซเลยเถียงว่าเวทมนต์ก็คือวิทยาศาสตร์ที่เรายังไม่เข้าใจ ส่วนหมอแปลกเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง แล้วขอให้บรูซอธิบายเรื่องที่เขาหลับ แต่บรูซบอกว่าเขาจำอะไรไม่ได้เลย ทันใดนั้นบรูซก็เตือนว่ามีสัตว์ประหลาดกลุ่มใหม่โผล่ออกมา ซึ่งพวกมันไม่ได้สร้างความกังวลให้หมอแปลกเลย แต่บรูซกลายร่างเป็นพี่เขียว แล้วเข้าไปบวกทันที บีบให้พวกมันต้องตอบโต้ พอหมอแปลกเข้ามาขวางเลยโดนลูกหลงทำให้ซอมบี้ห้ามเพื่อนไว้ แต่แวมไพร์สาวไม่ฟัง แล้วใช้พลังสะกดจิตพี่เขียว พี่เขียวเลยจับเธอเหวี่ยงออกมา จนหมอแปลกต้องเข้ามาช่วย ส่วนซอมบี้เข้าไปเจรจากับพี่เขียว แต่พี่เขียวกลับทุ่มเขาไปที่กำแพง ซอมบี้จึงบังคับให้แขนของเขาทุบหัวพี่เขียว พอพี่เขียวปาแขนลงพื้น มันก็กลับไปหาเจ้าของ จากนั้น Man-thing ก็เข้ามาหยุดพี่เขียวไว้ โดยใช้พลังแผดเผา พี่เขียวจึงชกทะลุตัวมัน แต่มันกลับทำหน้าตาเฉย พี่เขียวเลยชกแรงขึ้น จนมันแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่สักพักมันก็รวมร่างใหม่ได้อีกครั้ง ตามด้วยซอมบี้ที่กัดพี่เขียวไม่เข้า หมอแปลกจึงบอกว่าพวกเขาเป็นเพื่อน แต่พี่เขียวชี้ให้ดูสิ่งที่ซอมบี้ทำ ทันใดนั้นมนุษย์หมาป่าก็เข้ามาเติม แวมไพร์สาวเลยมีโอกาส เอาบางอย่างให้ซอมบี้กิน มันจึงหายคลุ้มคลั่ง ส่วนหมอแปลกใช้พลังแยกพวกเขาออกจากกัน แม้มนุษย์หมาป่าไม่ยอมเลิก แต่พี่เขียวก็หลับอีกครั้ง แล้วกลับมาเป็นบรูซ หมอแปลกจึงใช้พลังหยุดวอลวูฟไว้ ทำให้มันโวยวายว่ามันไม่ได้เป็นคนเริ่มนะ ในขณะที่หมอแปลกกล่าวว่า ต้องมีคนอยู่เบื้องหลังเรื่องพี่เขียวแน่ เมื่อเข้ามาในแซงตัมแซงทอรัม หมอแปลกก็ร่ายคาถาคุยกับจิตของบรูซอีกครั้ง และแนะนำให้เขารู้จักเพื่อนใหม่ ซึ่งพวกเขาเป็นคนของนิกฟิวรี่ ได้แก่วอลวูฟ นีน่าผู้เป็นแวมไพร์ by Night Man-thing และแจสเปอร์ซิดเวล อดีตหน่วยชิลที่กลายเป็นซอมบี้ เขาต้องกินของบางอย่างในถุง เพื่อคงสติมนุษย์ไว้ ซึ่งบรูซไม่อยากรู้ และพวกเขาคือหน่วยจัดการเรื่องอาถรรพ์ ส่วนบรูซบอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่เขารู้สึกว่าเขาไม่เข้าพวก แม้เขาจะดึงพี่เขียวมาได้ตามต้องการ ทำให้นีน่าประชดว่าบรูซเป็นสัตว์ประหลาดแบบพาร์ทไทม์ จากนั้นหมอแปลกก็อธิบายว่าวันฮาโลวีนทำให้เขตแดนระหว่างมิติเปิดแง้มออกมา โดยเฉพาะมิติแห่งความฝัน และเขาสัมผัสถึงสิ่งชั่วร้ายได้ วันหนึ่ง พ่อแม่ของเด็กที่ชื่อเบนิโตก็ติดต่อมาหาเขา เพราะเบนิโตฝันร้ายบ่อยมาก หมอแปลกเลยเข้าไปในฝันของเขา เมื่อหาจิตของเบนิโตเจอ สัตว์ประหลาดก็โผล่ออกมา ซึ่งมันคือมิโนทอร์ หมอแปลกจึงสอนเบนิโตว่าเขาต้องไม่กลัวมัน ไม่งั้นมันจะมีพลังมากขึ้น และควบคุมเขาได้ ทันใดนั้น ปีศาจตัวหนึ่งก็ขี่ม้าสีดำบินมา บอกว่าหมอแปลกเป็นแค่นักมายากล
Nightmare.
หมอแปลกจึงใช้สร้อย The Eye of Agamotto ยิงพลังใส่มิโนทอร์แล้วดูดมันเข้ามา Nightmare เลยเผยว่าที่นี่คือมิติแห่งความฝัน ซึ่งมันมีอำนาจสูงสุด แล้วร่ายมนต์ดำใส่ หมอแปลกจึงสลายมันพลางพูดว่า ถ้าเขาไม่กลัวมัน มันก็ไม่มีพลังหรอก แต่คาถาของหมอแปลกก็ทำอะไรมันไม่ได้เช่นกัน มันจึงสั่งให้สมุนของมันจัดการหมอแปลก หมอแปลกเลยร่ายคาถาเรียกดาบออกมา สู้กันไปได้สักพัก Nightmare ก็เตือนว่าหมอแปลกลืมใครไว้หรือเปล่า นั่นทำให้เขารีบกลับไปหาเบนิโต แต่ดูเหมือนมันจะสายเกินไป เพราะเบนิโตตกอยู่ในกำมือของ Nightmare แล้ว จากนั้นมันก็ขี่ม้าบินหนีไป เมื่อหมอแปลกบินตามมาถึงม่านพลัง เขาก็เข้าไปไม่ได้ แม้ว่าหมอแปลกจะยิงคาถาใส่ มันก็ไม่สะดุ้งสะเทือนเลย หมอแปลกจึงกลับมาที่โลกเพื่อหาทางช่วยเบนิโต แต่ร่างของเบนิโตเปลี่ยนเป็นมิโนทอร์แล้วฟาดเขาจนกระเด็น หมอแปลกจึงจับเบนิโตกลับมาที่แซงตัมแซงทอรัม หลังจากนั้นหมอแปลกก็เปิดห้องขังให้พวกเขาดู เลยได้เห็นเด็กผู้โชคร้าย 4 ราย ซึ่งมีรูปร่างตามสิ่งที่พวกเขากลัว และหากปล่อยไว้ พวกเขาจะต้องอยู่ในร่างนี้ตลอดชีวิต ยิ่งเด็กเหล่านี้กลัวมากเท่าไหร่ Nightmare ก็ยิ่งมีพลังเพิ่มขึ้นเท่านั้น จนอาจจะข้ามมาในโลกจริงได้ ซอมบี้ซิดเวลจึงพูดว่าเป้าหมายของมันคงเป็นการครอบครองโลกจริง และทำให้กลายเป็นฝันร้าย วอลวูฟเลยถามหาวิธีแก้ หมอแปลกตอบว่าต้องเข้าไปในเขตแดนของมันเพื่อช่วยเด็กทุกคนออกมา โดยใช้พลังของพี่เขียวทลายมิติเข้าไป ทันใดนั้นวอลวูฟก็ยิงใส่หมอแปลกต่อหน้าบรูซทำให้เขาโกรธจนกลายเป็นพี่เขียว และเอาเรื่องกับวอลวูฟแต่หมอแปลกกลับขอบคุณวอลวูฟจากข้างหลังของพี่เขียว เนื่องจากเขาใช้ร่างปลอม หลอกให้พี่เขียวตื่น พี่เขียวจึงเตือนว่าอย่าทำอีกเด็ดขาด และเขารู้เรื่องทุกอย่างแล้วทำให้เขาโกรธมาก หมอแปลกจึงถามว่าทำไม พี่เขียวระบายว่าแม้เขาจะเป็นฮีโร่และเป็นอเวนเจอร์ แต่ผู้คนเห็นค่าของเขา แค่ตอนที่ออกมาปราบสัตว์ประหลาดเท่านั้น ส่วนความดีความชอบตกอยู่ที่บรูซคนเดียว หมอแปลกจึงพูดปลอบใจพี่เขียว และเตือนว่าพี่เขียวกำลังกลัวอยู่ แต่พี่เขียวปฏิเสธ หมอแปลกจึงให้ Man-thing แสดงหลักฐาน เพราะคนที่มีความกลัวจะถูก Man-thing แผดเผาได้ แต่พี่เขียวยืนยันคำเดิม หมอแปลกเลยพูดว่า งั้นคนที่กลัวอาจจะเป็นบรูซ ส่วนพี่เขียวบอกว่าบรูซชอบให้เขาออกมาตอนที่เขาไม่ต้องการทำให้นีน่าเข้าใจพี่เขียว เพราะเธอก็โดนผู้คนรังเกียจเช่นกัน หมอแปลกจึงทำให้พี่เขียวกลับมาเป็นบรูซ แล้วสรุปว่า Nightmare กำลังเล็งบรูซอยู่ โดยหวังจะใช้ความกลัวของบรูซเป็นแหล่งพลังให้มัน แต่หมอแปลกยังไม่แน่ใจ เลยคิดจะเข้าไปในความฝันของบรูซเพื่อยืนยัน ซิดเวลจึงบอกว่าพวกเขารู้หน้าที่แล้ว นั่นคือการป้องกัน Nightmare ไม่ให้เข้ามาทำลายพิธีของหมอแปลก เพราะในระหว่างนั้นหมอแปลกจะปกป้องตัวเองไม่ได้ ส่วนวอลวูฟบอกว่าคืนนี้พวกเขาจะเฝ้าที่นี่ให้เอง หมอแปลกจึงมอบเครื่องรางให้ซิดเวลเพื่อใช้ติดต่อเขาในมิติแห่งความฝัน จากนั้นหมอแปลกก็ร่ายคาถา เพื่อเข้าไปในความฝันของบรูซ เมื่อเข้ามาในฝันของบรูซ พวกเขาก็อยู่ในฐานทัพเมืองบิสตาเบร์เดสถานที่เกิดของพี่เขียว หมอแปลกจึงให้เครื่องรางแก่บรูซเพื่อใช้ติดต่อกัน ทันใดนั้นเสียงสัญญาณก็ดังขึ้น ตามด้วยการระเบิดครั้งใหญ่ จากนั้นพี่เขียวก็กระโดดมาอยู่ตรงหน้าพวกเขา หมอแปลกจึงสร้างม่านพลังป้องกันไว้ และอธิบายว่ามิติแห่งความฝันแยกพี่เขียวกับบรูซออกจากร่างเดียวกัน ซึ่งบรูซต้องควบคุมฝันร้ายนี้ให้ได้ แต่พี่เขียวบอกว่านี่เป็นฝันของเขาต่างหากพอม่านพลังสลายบรูซก็พยายามปรับความเข้าใจกับพี่เขียว แต่พี่เขียวไม่ฟัง หมอแปลกจึงล่ามเขาด้วยโซ่ แล้วบอกให้บรูซหนีไป ส่วนพี่เขียวจับหมอแปลกเหวี่ยงทันทีทำให้บรูซเผ่นป่าราบ โดยมีพี่เขียวไล่ล่าอย่างบ้าคลั่ง เมื่อเจอหมอแปลกอีกครั้ง เขาก็ขอให้หมอแปลกปลุกเขา แต่หมอแปลกทำไม่ได้ เพราะนี่คือมิติแห่งความฝัน ทางแก้มีวิธีเดียว นั่นคือบรูซต้องร่วมมือกับพี่เขียว ทันใดนั้น หมอแปลกจึงร่ายมนต์ขังพี่เขียวไว้ และบอกให้พี่เขียวช่วยบรูซ แต่พี่เขียวปฏิเสธทำให้บรูซเผ่นหนีอีกครั้ง ส่วนพี่เขียวทลายม่านพลัง แล้วจับหมอแปลกเหวี่ยงเหมือนเดิม บรูซจึงยิง rocket launcher ใส่พี่เขียว ซึ่งบางลูกก็โดนหอจนล้มลงมา บางอันก็พุ่งขึ้นท้องฟ้า หมอแปลกเลยชี้ให้พี่เขียวดู พลางบอกว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง Nightmare จึงโผล่มาใส่ไฟว่าบรูซต้องการกำจัดพี่เขียวทำให้พี่เขียวไล่ล่าบรูซอีกครั้ง ส่วนหมอแปลกพยายามเตือนสติพี่เขียว แต่โดน Nightmare กันไว้ด้วยม่านพลัง และเข้ามาบอกว่ามันต้องการให้พี่เขียวเป็นสัตว์ประหลาดของมัน โดยไม่มีบรูซคอยควบคุม หมอแปลกจึงใช้โซ่ล่ามมันเพื่อรั้งตัวมันไว้ แต่มันสลายโซ่ แล้วปล่อยสมุนมาเล่นงานหมอแปลก เพื่อบินหนีไป หลังจากนั้นบรูซก็พบบางสิ่งอยู่ตรงหน้าทำให้เขาพอใจ ขณะที่บรูซในโลกจริงกลายร่างเป็นพี่เขียว และเล่นงานพวก Howling commandos ทำให้ซิดเวลรายงานหมอแปลก หมอแปลกจึงบอกว่าเขาจะรีบทำให้พี่เขียวคืนร่างในโลกจริง และขอให้พวกซิดเวลหยุดพี่เขียวไม่ให้ทำลายเขตแมนฮัตตัน แต่พี่เขียวฝ่าออกไปได้ วอลวูฟจึงไล่ตามพี่เขียวทันที วิ่งมาได้สักระยะ วอลวูฟก็ยิง rocket launcher ใส่ ทว่าพี่เขียวหลบทัน ด้านนีน่ากับซิดเวลขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป ส่วน Man-thing ลงไปในท่อระบายน้ำ ขณะที่วอลวูฟยิงใส่พี่เขียวอย่างต่อเนื่อง ทำให้นีน่าเห็น เธอจึงเร่งความเร็วของมอเตอร์ไซค์ทันใดนั้น นางชะนีนะมือกูนะ แต่นีน่าไม่สน แล้วขับขึ้นทางยกระดับ ขากู นีน่าเลยบอกให้เขาเลิกทำตัวเป็นเด็ก พอเห็นรถบรรทุกขวางหน้า นีน่าก็หยุดทันที จนซิดเวลหัวทิ่ม ขณะเดียวกัน หมอแปลกพยายามเกลี้ยกล่อมพี่เขียวต่อ แต่ Nightmare เข้ามาขัดขวางไว้เช่นเคย แล้วใช้พลังบดขยี้หมอแปลก จากนั้นพี่เขียวก็ปารถขู่ให้บรูซออกมา บรูซจึงปรากฏตัวในชุดฮอคบัสเตอร์ แล้วขอให้พี่เขียวฟังเขา แต่พี่เขียวกลับพุ่งเข้าใส่ ทั้งคู่เลยเจรจากันด้วยกำลัง พอบรูซรัวหมัดใส่พี่เขียว พี่เขียวในโลกจริง ก็คืนร่างเป็นบรูซแล้วร่วงลงสู่พื้น Man-thing จึงเข้าไปรับไว้ ในขณะที่มือและขาของซิดเวลก็กลับมาต่อเข้ากับเจ้าของร่าง ด้าน Nightmare ลากหมอแปลกเข้ามาในถ้ำของมัน แล้วจับเขาขังไว้เหมือนพวกเด็กๆ หมอแปลกจึงฝันร้าย เห็นตัวเองกำลังผ่าตัดเบนิโตอยู่ แต่มืออ่อนแรงจนทำมีดร่วงลงพื้น จากนั้นมือทั้งสองข้างก็หายไปต่อหน้า ทำให้เขาเสียความมั่นใจ เมื่อวอลวูฟนำบรูซกลับมาที่เดิม มือของหมอแปลกก็ค่อยๆสลายไป พอนีน่าเดินมาตรวจห้องขัง ก็พบว่าสัตว์ประหลาดทั้งสี่หนีไปแล้ว ซิดเวลจึงติดต่อหาหมอแปลก แต่หมอไม่ตอบกลับมา ซึ่งแม้หมอเรียกสติกลับมาได้ แต่ Nightmare ยังถือไพ่เหนือกว่า เพราะความกลัวของเด็กเพิ่มพลังให้มันอย่างต่อเนื่อง เลยถ้าพี่เขียวจัดการบรูซได้เมื่อไหร่ พี่เขียวจะกลายเป็นทัพหน้าของมัน ในการบุกโลกจริง หลังจากทำลายประตูมิติแล้ว ถึงตอนนั้นพลังความกลัวของคนในโลกจริง จะตกเป็นของมันทั้งหมด ส่วนบรูซพยายามขอร้องให้พี่เขียวช่วยกันหยุดเรื่องนี้ และกล่าวว่าเขายอมรับพี่เขียว แต่พี่เขียวล่ะ ยอมรับเขาหรือเปล่า แต่พี่เขียวสวนว่าบรูซชอบทำเป็นรู้ดีเสมอเลยนะ ฝ่าย Howling commandos แยกย้ายกันไปพาเด็กกลับมา โดยนีน่ามาหามิโนทอร์และใช้พลังจิตสะกดมันไว้ วอลวูฟเจอซูแดกที่สถานีรถไฟใต้ดิน เลยคว่ำมันที่นั่น ส่วน Man-thing จัดการสปอร์ที่ประตูชัย โดยการทุ่มมันลงไปกระแทกพื้น ด้านซิดเวลพบร็อกในร้านอาหารแห่งหนึ่ง แต่โดนมันโจมตีจนแขนหลุด เขาจึงหนีมาซ่อนตัว แล้วใช้แขนทำจานแตกเพื่อดึงความสนใจของมัน แต่พอมันหลงกล เขาดันเกิดกระหายเนื้อขึ้นมา เลยคว้าของที่อยู่บนโต๊ะกิน พอคุมสติได้ เขาก็เผชิญหน้ามัน และบังคับแขนให้จับขาของมันไว้ พร้อมกระโดดมาแพ่นกระบาลของมันจนสลบ พอแขนทั้งสองข้างกลับมาหาเขา เขาก็เดินมาดูชื่ออาหารที่เขากิน มันคือแซเฟลเดอโฟ ในภาษาฝรั่งเศสแปลว่าสมองวัว ด้านหมอแปลกใช้ The Eye of Agamotto พังกรงแต่ทำไม่สำเร็จ เพราะที่นี่เป็นเขตแดนของ Nightmare สักพักพี่เขียวก็มาหามันและนำเครื่องรางของบรูซมาให้ทำให้หมอแปลกตกใจ Nightmare จึงเปิดประตูมิติให้พี่เขียวทลายมันเพื่อข้ามไปในโลกจริง พี่เขียวจึงทำตามทันที ในขณะที่โลกจริง หน่วย Howling commandos นำตัวพวกเด็กกลับมาได้หมด อยู่ๆ Man-thing ก็มองท้องฟ้า แล้วพบว่าประตูมิติกำลังเปิดออก เนื่องจากพี่เขียวตะบันใส่มัน โดยมี Nightmare ยืนเชียร์อยู่ข้างๆ แต่แล้วพี่เขียวก็เรียกบรูซให้ออกมายิงแสงใส่ประตูมิติทำให้พลังของ Nightmare อ่อนลง จนพวกเด็กหลุดออกมาได้ เมื่อรู้ว่าโดนหลอก มันจึงยิงพลังใส่พี่เขียว บรูซเลยจับมันไว้ ส่วนหมอแปลกบอกให้เด็กหันหน้าสู้กับความกลัวของตัวเอง ไม่งั้นจะกลับโลกจริงไม่ได้ จากนั้นฝ่ายฮีโร่ก็ช่วยกันรุม Nightmare เมื่อพวกเด็กออกมา ความกลัวก็เข้ามาขวางหน้าพวกเขาไว้ เบนิโตจึงพุ่งเข้าใส่มัน นั่นทำให้ร่างกายของเขาในโลกจริง กลับมาเป็นเหมือนเดิม คนที่เหลือเลยทำตาม และมันก็ได้ผล ยกเว้นอนาคนเดียวที่ทำไม่ได้ บรูซกับพี่เขียวจึงช่วยกันรั้ง Nightmare ไว้ แล้วให้หมอแปลกไปช่วยเด็ก เขาเลยขอให้เบนิโตจูงมือเธอไปเผชิญหน้ากับความกลัวของตัวเอง แต่พอทำสำเร็จแล้ว Nightmare ก็ออกมายิงพลังใส่อาณาทำให้เบนิโตเอาตัวรับไว้แทน จนกลายเป็นมิโนทอร์ พี่เขียวจึงซัดมันทันที พอบรูซเห็นมันหนีเขาก็ยิงแสงใส่ถ้ำจนสลายหายไปพร้อมกับมัน และแม้หมอแปลกจะเป็นห่วงเบนิโตแต่ก็พาทุกคนกลับมาในโลกแห่งความจริง เมื่อบรูซตื่นขึ้นมา เขาก็ได้ยินเสียงร้องของเด็กทันที แต่ความจริงแล้ว เด็กตกใจที่เห็นหน่วย Howling commandos หมอแปลกจึงอธิบายว่า พวกเขาเป็นเพื่อนที่คอยช่วยเด็กอยู่เบื้องหลัง สักพักเบนิโตที่อยู่ในร่างของมิโนทอร์ก็โผล่ออกมา หมอแปลกเลยบอกว่าเขาจะหาทางช่วยต่อไป ส่วนวอลวูฟพูดว่าดูพวกเราเป็นตัวอย่างสิทำให้นีน่าหุบปากเขา ทันใดนั้น Nightmare ก็ปรากฏตัว พร้อมอธิบายว่าแรงระเบิดทำให้มันเล็ดลอดประตูมิติเข้ามาได้ บรูซเลยกลายร่างเป็นพี่เขียวเพื่อตบมัน แต่หมอแปลกบอกให้ช่วยเด็กก่อน มันจึงยิงแสงปิดทางเข้า แซงตั้มแซงทอรัมจนเหลือแค่แอนนาคนเดียว เบนิโตจึงพาเธอไปที่อื่น ส่วนหมอแปลกเปิดฉากโจมตี แต่มันกลับยิงสวนใส่พี่เขียวได้ เนื่องจากมันได้พลังความกลัวจากทุกคนที่หลับในบริเวณนี้ ด้วยการปล่อยควันสีม่วง เพื่อทำให้หลายคนฝันร้าย ส่วนมันกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์หน้าตาอุบาท ทุกคนจึงช่วยกันรุมมันทันที แต่ดูเหมือนมันจะไม่สะทกสะท้านเลย แม้ Man-thing จะจับขามันไว้ มันก็จับ Man-thing เขวี้ยงไปชนผนังจนแหลกละเอียด ทว่า Man-thing ก็รวมร่างกลับมาได้ ส่วนนีน่าพยายามสะกดจิตมัน แต่พลังจิตของมันแข็งแกร่งกว่า มันเลยสะท้อนกลับใส่เธอ จนเธอร่วงตกลงมา พี่เขียวจึงเข้ามารับไว้ ส่วนคนที่เหลือยังพยายามต่อไป แต่ก็โดนสวนกลับมาทุกราย ซิดเวลจึงประกาศให้เพื่อนมารวมตัวกัน ทำให้เบนิโตขอร่วมแก๊งด้วย ส่วนหมอแปลกบอกให้พี่เขียวถ่วงเวลา ให้เขามีจังหวะร่ายมหาคาถา ทุกคนจึงร่วมแรงร่วมใจกันทำตามแผน โดยประเดิมจากพี่เขียวที่โจมตีมันอย่างต่อเนื่อง พอเห็นโอกาสซิดเวลก็สั่งให้นีน่ากับวอลวูฟไปจับขามันไว้ ตามด้วยการกระแทกยอดอกจากเบนิโตจนมันล้มทับ Man-thing เมื่อมันโดนแผดเผาซิดเวลก็พูดว่า Nightmare กำลังกลัวพวกเขา หมอแปลกจึงมีโอกาสใช้มหาเวทจนทำให้มันคืนสภาพ ตามด้วยคาถาสลายฝันร้ายของชาวบ้าน เมื่อมันอ่อนแอ มันจึงขอให้พี่เขียวเป็นพวก หมอแปลกเลยเปิดประตูมิติขึ้นมา พี่เขียวรู้งาน จึงให้บรูซเป็นคนปิดฉาก บรูซเลยทิ้งท้ายว่าเขาทำสำเร็จได้เพราะทุกคนช่วยเหลือ โดยเฉพาะพี่เขียว พอเห็นเบนิโตนั่งเศร้า ซิดเวลเลยชวนเขาเข้ากลุ่ม แต่เขารู้สึกสับสน พี่เขียวจึงเข้ามาพูดว่าเขาเคยเป็นแบบเบนิโตมาก่อน ที่ผู้คนกล่าวหาว่าเขาเป็นสัตว์ประหลาด แต่แล้วเขาก็พบบ้านกับเพื่อนฮีโร่มากมายที่ยอมรับเขา เขาเลยตระหนักได้ว่าเขาเลือกในสิ่งที่เขาเป็นได้ ทำให้เบนิโตตัดสินใจเข้าร่วมกลุ่ม Howling commandos จากนั้นหมอแปลกก็ซ่อมบ้านตัวเอง สักพักอันนาก็เข้ามาถามหาเพื่อน ซึ่งทุกคนปลอดภัยดี ก่อนกลับ เธอจึงฝากให้เบนิโตโทรหาด้วย โดยมีเบนิโตเฝ้ามองอยู่ และแล้วรุ่งอรุณของวันใหม่ก็เริ่มขึ้น และวันฮาโลวีนกำลังจะผ่านพ้นไป นีน่าจึงพูดว่าพวกเขาคงต้องกลับไปหลบซ่อนตัวอีกแล้ว แต่พี่เขียวให้กำลังใจว่าสักวันพวกเขาจะได้รับการยอมรับจากประชาชน แต่ก่อนที่ยานของหน่วยชิลจะมารับพวกเขา หมอแปลกก็ชวนให้พี่เขียวมาทำความสนิทสนมกับพวกเขาให้มากขึ้น ด้วยการพูดแนะนำตัวในชมรมมอนสเตอร์ แต่พี่เขียวบอกว่าไม่ชอบการพูดต่อหน้าคนอื่น หมอแปลกเลยเสนอให้ถ่ายรูปหมู่แทนทำให้พี่เขียวปฏิเสธเสียงแข็ง จบไปแล้วนะครับ ส่วนหน่วย Howling commandos ตั้งชื่อตามหน่วยของฟิวรี่ สมัยสงครามโลก มีสมาชิกเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติ เพื่อปฏิบัติภารกิจที่หน่วยชิลทำไม่ได้ พวกเขาอยู่ใน Area 13 ซึ่งมีเจ้าหน้าที่อาวุโสเพียงไม่กี่คนที่รู้เรื่องนี้ ประกอบไปด้วยวินส์มาคัสหรือวอลวูฟเขาเป็นหัวหน้าทีม สามารถแปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้ ยามที่ดาวอังคารอยู่บนท้องฟ้า ย้ำนะครับว่าดาวอังคารไม่ใช่ดวงจันทร์ แจ็ครัสเซล หรือ Werewolf by Night แปลงร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้ เมื่อเห็นพระจันทร์เต็มดวง แต่ภายหลังสามารถแปลงร่างตอนไหนก็ได้ ช่วงแรกเขาเป็นศัตรูกับมูนไนท์ก่อนที่จะผันตัวเป็นแอนตี้ฮีโร่นีน่าไพรส์หรือ Vampire by Night เธอเป็นหลานสาวของแจ็ครัสเซลทำให้กลายร่างเป็นมนุษย์หมาป่าได้ แต่ภายหลังเธอโดนแวมไพร์กัด จึงแปลงร่างเป็นแวมไพร์ได้ด้วย The Monster of Frankenstein ถูกนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อวิกเตอร์แฟรงเกนสไตน์สร้างขึ้นในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ตั้งแต่ปี 1788 มีพละกำลังมหาศาล เอนคันทูหรือ The Living Mummy เขาเกิดเมื่อ 3,000 ปีก่อน เป็นหัวหน้าเผ่าสวาลิลี แต่เผ่าของเขาโดนพวกอียิปต์โจมตี และจับเขามาทำเป็นมัมมี่ แจสเปอร์ซิดเวลหรือซอมบี้ ตอนมีชีวิตเขาสังกัดหน่วยชิล แต่มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาโดนพวกไฮดราล้างสมอง หลังเขาตาย เขาถูกทำให้เป็นซอมบี้ที่มีสติสัมปชัญญะเหมือนมนุษย์ทั่วไป และไม่กินเนื้อมนุษย์ เคนเนตเฮลหรือกอริลลาแมน เดิมเป็นสมาชิกของหน่วย Agents of Atlas แต่ถูกสาปให้กลายเป็นลิงกอริลลาที่มีความแข็งแกร่งและความคล่องแคล่วเหนือมนุษย์ แถมยังเป็นอมตะอีกด้วย และเทสซาลิส หรือ Man-thing นักวิทยาศาสตร์สาขาชีวเคมี ที่คิดค้นเซรั่ม super soldier ได้สำเร็จ แต่โดนองค์กรเอมไล่ล่า จนตกไปในบึงแห่งหนึ่ง และรวมร่างเข้ากับพืชในหนองน้ำ ก็มีเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ ส่วนใครอยากดูการ์ตูนมาเวลเรื่องอื่นอีก ผมได้ให้ลิงก์ไว้ในช่อง description แล้วนะครับ